ฮะ
โอเค
อืดเยอะได้ไง ลดเยอะ แล้วทำไมยกสามเองจะทิ้งตัวพอยกสี่ทำไมเองออกไปออกอาวุธได้
ไม่ยิง
ไม่ทิ้งยังไงมึงจำได้จะทิ้งตัวแทงดุ้มดุ้มรวยแต่ตรงมุมมัน
โดนตรงนี้
อ่า อ่า
หายใจไม่ออกจริง
มึงต่อยมวยอย่างนี้
ผมสู้ผมสู้สุดเลย
หายหมด ตังค์ไว้มึงสองล้านไม่เอากูบอกกูรับผิดชอบหมดเกิดอะไรขึ้น
เอาผมให้
เป็นไงวะมันเป็นเป็นยังไงเป็นยังไง
แล้วเนี่ยพี่โบ๊ทตอนตอนคิดยัง อ่าบอกพี่โบ๊ทดิอ่าคุยโบ๊ทดิ
เอาอีกทีแบบเป็นยังไงมัน
อ่าบอกดิอ่าบอก
ร่างกายมันไม่ไหวหรือว่ามันยังไง
เออลองบอกคุยกับพี่โบ๊ทดิ
ฮะ มึงดูสภาพไม่มีสภาพมันนี้ไม่มีสภาพ
อ่าเรียกน้าหนูมาเรียกหนูด้วยมา
มันไม่ใช่มึงไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนแบบ
พี่หนูมาน้าหนูมา
ฟอร์มมึงต่อยเขาน็อกหมดอ่ะ
เออมวยนี่มาไอ้ตัวนี้
ถูกเปล่า
มึงต่อยจริงๆเออ
แล้วอยู่ดีวันนี้มึงมาแบบอะไรมึงมึงไม่เอาอะไรเลยแบบหน้าตามึงก็แบบไม่เอาไม่ฟังไม่อะไร
หรือว่าไม่อยาก เออกูให้มึงสองล้านยัดแม่งไม่เอามึงเอา
เป็นไงวะแต่ว่า ยกสี่ยกห้ามึงสู้แต่ยกสามเนี่ยมึงจะมึงจะไปยอมเขาอย่างเดียว
เออ ยกสามมึงจะทิ้งตัวอย่างเดียวเลย
เอ้าผมไม่ยอม
ไม่ยอมยังไงมึงจะทิ้งตัว
ว่าแล้วจังหวะ โดนตรงนี้ตรงปลายยกพอดี
แล้วหนูแล้วหนูสภาพเป็นไงบอกดิอ้าว
หายใจไม่ออกครับ
ซ้อมดีเปล่า
ดีครับ
ซ้อมดี
เออ เออทำไมต่อยได้อย่างนี้อ่ะ
แล้วทำไมมันต่อยได้แค่นี้วะ
ราคาอะไรก็ผิดหมด
มึงยังไงมึงต้องไปต่อไอ้แป๊ะยิ้ม
ขึ้นมาสองกันที่ผายแล้ว
มันจะไปมันจะขึ้นมาเป็นรองเขาได้ยังไงอะมวยอะมึงต้องเหนือเขาหมดชุดนี้
บอกกันนะถึงพี่เองไม่อยู่กับพวกมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ถูกไหม มึงชนะน็อกเขาหมดอะ ต่อยเขาน็อกหมดอะหมด
เออ
แต่วันนี้มึงมาแบบฟอร์มแบบ
ไอ้เรียกว่าสองล้านไม่เอาที่ผายมวย
มึงไม่เอาอะไรเลย มึงไม่เอาอะไรเลยเอาความจริงเกิดอะไรขึ้นไหนบอกบอกพี่อะเอาความจริงเกิดอะไรขึ้นวะอยากรู้
อ่าบอกดิ บอกดิ
มีคนมาติดต่อไหมมีคนมา
ไม่ไม่มีเลยครับ
ไม่มีไม่มีหรอกไอ้นี่ไม่เล่น
ฮะ
ไม่มีผม
โทรศัพท์
ไม่ อะไรเลยครับ
ไอ้นี่ไม่เล่นโทรศัพท์
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นไหนบอกพี่เอาความจริง
เออมันราคาอะไรมันแปลก
อ่ะเดี๋ยวกูจะช่วยมึงถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกูจะ
อืม
ป้องกันมึงเองอ่ะพูดความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่าลองบอกที่ร่างกายไหม
มันไม่ใช่ฟอร์มึงไม่วันนี้ไม่ใช่ฟอร์มึง
โยก
ฮะ
ยุบ
ยุบ
ครับครับ เป็นเป็นคิว
แล้วหนูบอกซ้อมดีกูว่าพวกฟอร์ม
เมื่อเช้าก็กิน ข้าวไปแล้วอ้วกออกหมดตอนเช้า
อ้วกออกหมด
อ้วกไหมหนูอ้วกจริงไหม
ไม่สบายเหรอ
ไม่ไม่ไม่สบายแบบ กินเข้าไปแบบ
ไม่เป็นไร
อ้วก
มันอ้วกออกมาหมดเลย
อ้วกจริงไหมหนู
แล้วก็อ้วก
อ้วกวันนี้อ่ะ
อ้วกครั้งเดียวตอนเช้าก่อนนอนกำลังจะไปนอน
ครั้งเดียว
แล้วลุกขึ้นมาอ้วกออกหมดเลย
แล้วมึงบอกใครไหมมึงบอกใครไหมว่ามึงสภาพอะไรไหมมึงได้คุยกับใครไหม
หมอบอกตอน เย็นตอน
บอกใคร นักมวยในค่ายมีใครรู้รู้ไหม
ไม่มี หมอบอก
มีมีคนเห็นมึงอ้วกไหม
นะ อ้วกในห้องน้ำห้องห้องสามอ่ะ
รู้นะไอเนี้ยไอเนี้ย
ที่ผมเดินเข้าไปอ้วก
นี่ว่ากินอ้วกมันมาบอกในรถ
แล้วมีคนรู้ไหมมีคนรู้
มาบอกในรถแต่ในค่ายอ่ะในค่ายในค่ายนี่นะแทบจะไม่มีคนเลยพูดง่าย
มีคนรู้
ผมไม่ได้ยุ่งไม่ได้อะไรกับใครเลย
ๆและไอ้เรื่องล้อมมวยไม่มีเพราะไอ้นี่ไม่เล่นโทรศัพท์
เออ
ไอ้นี่ไม่เคยติดต่อใครพ่อ
แต่ว่าไม่มีสภาพวันนี้
เออพ่อแม่พ่อแม่มันยังติดต่อมันไม่ได้เลยเอา
แล้วหนูบอกว่าซ้อ
พ่อ
เออ
มดี
แม่ผม
เออ
ลงนวมต่อวันเอง
โทรหาผมไม่ได้
คือข้อหนึ่งซ้อมดี
เออ
อ่า
ถูกไหมซ้อมดีไม่มีปัญหาอะไรปัญหาคือน้ำหนักเยอะ อะไรอีก
แบบ
ไม่ฟื้นเหรอ
ที่เองทำมวยมา กูว่า
ใช่มึงต่อยแบบ
สู้สู้
นาน
นี้ไม่ได้
ผมสู้เต็มที่ผม
นะพี่
โตไอเนี่ย
สู้สุดใจเลย
ไม่เคยมีโลนะ
ไอ้นี่นะตัวอื่นไม่รู้
ผมผมไม่คิดล้มผมไม่คิดอะไรหรอก
เออไอเนี่ยตัวนี้นะหนูการันตี
อ่า
ว่าทุกในค่ายนะมันแทบจะไม่คุยกับใครเลย และนอนนะอยู่กับไอ้น้อยตลอดอยู่กับวันเฮงตลอด
ก็
แต่ว่าต้องมีข่าวหลุดแหละงั้นราคาขึ้นมาจะ
ต้องมีต้องมีแน่ๆต้องมี
ข่าวหลุด
อ่าไม่ล้มก็คือไม่เอาไม่ล้มก็ไม่ล้มแต่ได้ว่ามีก็มีคนรู้แน่ว่า
ต้องมีต้องมีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวในค่าย ในค่ายมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก่อน
อ่าไปเช็คเอา
ก็ก็แม่ผมก็
อ่าไป
ไม่ต้องเช็คแล้วในค่ายมีน้อย
ผมไม่ได้
ไป
มาก
เข้ามาพูดคุย
ถ้าใครติดต่อ
ไว้คนจัดก็ได้เลย
ในค่ายมีน้อยมาก
คือผมต้องโทรกลับเองหรือว่าอะไรเงี้ย แบบใครโทรเฟซมาก็ไม่ขึ้นโทรไลน์มาก็ไม่ขึ้นโทรเบอร์มาก็ไม่ขึ้นครับผมผมปิดหมดเลยครับผมไม่ยุ่งครับแล้วหนู
ลักษณะการต่อยฟอร์มการต่อยถือว่าผิดฟอร์ม
นั้นผมเหมือนบอกผมไปเรียน แกทักมากลับเมื่อไหร่โทรมาแกยังโทรไม่ได้ ผมต้องโทรกลับเอง
เทียบแล้วพี่จะต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
อ๋อร้อยสิบเอ็ดครับ
ฮะ
ร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบเอ็ดครับ
เออ
มันบอกว่าไฟเนี้ยนะหนูผมขอชกร้อยเก้าไฟสุดท้ายนะไฟหน้าผมขอร้อยสิบเอ็ดบอกเออให้ผ่านไฟนี้ไปก่อน
ผมบอกก็ ผมบอกตั้งแต่วันลดน้ำหนัก
เรื่องน้ำหนักตรงแม่นโปรโมเตอร์ก็ได้ทำงานถูก
แล้วหนู เลยบอกว่าเอ้าทำไมล่ะ ทำไม
คือจริงๆมันต้องเป็นแชมป์มวยรอบแต่มันน้ำหนักมันตายน้ำหนัก
เนี่ยมันมันลงไม่ได้
ตามหนัก ตามหนัก
หนูบอกว่าทำไมทำไมมี
ไอ้เรื่องล้มมวยการันตีไม่มีไม่มี
ทำไม่ได้ บอกผมทำไม่ได้ผม
แต่แต่ทีหลังแบบนี้มึงฟังกูนะทีหลังแบบนี้ไม่ได้นะ
ผมเหนื่อยมาก ครับ
ถ้าไม่พร้อมคือไม่พร้อม
ครับ
ใช่เปล่ารายการมันเสียหนึ่งคนเขานั่งโห่อย่างเงี้ยเขาก็จะมองมึงดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่เขาตีความไปแล้วว่ามึงไม่ดีเขาจะความหมายป่ะ
ไม่ไม่แสดงว่า
เป็นเช็คเอง
ไง
มึงพังด้วยกูก็พังด้วยต่างคนต่างพัง
ข้างในข้างใน
ครับ
แล้วเนี่ยไม่ได้ไม่พร้อมคือไม่พร้อมไม่พร้อมคือไม่ชกเลยเข้าใจความหมายไหมพี่แก้ไขเองรายการของพี่เข้าใจไหมแต่สภาพนี้มาชกแบบนี้ไม่ได้เข้าใจ
ครับ ครับ
โบ๊ทเข้าใจหรือเปล่ามวยพี่หนูอ่ะ
เปล่า มวยรอบ
เข้าใจป่ะถ้ามวยพี่หนูเห็นป่ะอีกแค่วันเดียวสองวันถ้าไม่มีสภาพพี่หนูยังโทรถอนเลย
อืม อืม
ไม่ชกก็คือไม่ชก
แต่วันนี้คือสภาพมันไม่ได้จริงๆ
เออ
มันต่อยไม่ได้ลงฟอร์ม
พี่หนูสภาพไม่ได้
เออ
นี้ต่อยไม่ได้
จริงๆเข้าใจไหม สภาพมันไม่ได้